สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลล์ปีใหม่ค่ะ อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสำนักงานใหญ่นะคะสำหรับวันนี้นะคะ มีฤกษ์งามยามดีนะคะ วันที่ สามสิบ มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ส่งมอบรถคันนี้นะคะ Spark สามจุดศูนย์ เอส หัวเดี่ยวใส่โครงช่วงล่างเสริมแหนบนะคะ พร้อมวิ่งทำเงิน วันนี้รับชมบรรยากาศในการส่งมอบด้วยกันนิดนึงนะคะ ตัวเองตัวเองเซ็นอันนี้ค่ะพี่เห็นกัน ชื่อนามสกุลจ้ะ โอเค อ่าเดี๋ยวน้องดิกยืนด้านนี้กัมนะเจ้า น้องเนมน้องดิก ป่อนะด้านเนาะ โอเค ไม่เกี่ยวกับเราใช่ไหม แน่ๆแต่กัมนะเจ้า ตอนนี้นะคะก็อยู่กับลูกค้าของปีใหม่ที่รับรถในวันนี้นะคะ ก็เป็นรถรุ่นหัวเดี่ยวนะคะ เสริมโครงแล้วก็ช่วงล่างพร้อมวิ่งทำเงินนะคะ ก็ขออนุญาตนะคะ พูดคุยกับน้องเนมกับน้องบิ๊กนิดนึงแล้วกันนะคะ เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกกับรถใหม่ถูกใจไหมคะ
ถูกใจ
ถูกใจสวยใช่ไหมคะอ่ะใช้รถอีซูมากี่คันแล้วคะน้องบิ๊ก
สองคัน
สองคันแล้วนะคะทำไมถึงเลือกใช้รถอีซูคะ
ประหยัดน้ำมันครับ
ประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วก็เราวิ่งรถล่องด้วยใช่ไหมคะก็ก็ก็จะมีเขาเรียกว่าไง save เงินในค่าเที่ยวนะได้ประหยัดมากกว่ายี่ห้ออื่น แล้วก็ในเรื่องของการทำสัญญานะคะ ยากไหมคะ
ไม่ยาก
ไม่ยากเนาะคือก่อนหน้านี้อ่าคือน้องบิ๊กกับน้องเนมค่ะ มีการได้ไปทำสัญญากับ ยี่ห้อหนึ่งมานะคะ แล้วก็มาหาปีใหม่ ก็ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ก็ผ่านแล้วเป็นที่เรียบร้อย ยินดีกับรถใหม่ด้วยนะคะ ก็ พี่ปีใหม่บริการเป็นยังไงบ้างคะ
ดีครับ
ดีเนาะ <laughs> คะแนนเต็มสิบให้เท่าไหร่
เต็มสิบครับ
เต็มสิบเนาะอันนี้ไม่ได้เตรียมนะ <laughs> ค่ะโอเคยังไงก็ขอขอบคุณน้องเนมกับน้องบิ๊กมากๆเลยนะคะ ที่ไว้วางใจให้พี่ปีใหม่ดูแลนะคะ ก็ สำหรับรถใหม่นะคะ ก็ขอให้ นะคะ หาคนเงินขนทองเข้าบ้านขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ ก็มีอะไรก็โทรหาพี่ปีใหม่ได้ตลอดค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้ร่ำรวยโชคดีทุกการเดินทางค่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ สำหรับท่านใดสนใจทัก inbox มาได้เลยนะคะ โอเคขอบคุณเจ้า